สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวธาริกาโชคดี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ จบการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี สาขาวิชาสังคมศึกษา คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี อายุราชการ 5 ปี ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาสังคมศึกษา 1 รหัสส21101 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนเทพมงคลรังสี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี บริบทของสถานศึกษา โรงเรียนเทพมงคลรังสีได้เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีนักเรียนทั้งสิ้น 1,765 คน โดยข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้สอนนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในรายวิชาสังคมศึกษา 1 รหัสส21101 จำนวน 6 ห้องเรียนมีนักเรียนจำนวน 185 คน โดยข้าพเจ้าได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการศึกษาแก้ปัญหาพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สูงขึ้น โดยดำเนินการตามขั้นตอนสามารถสรุปได้ดังนี้ จากสภาสำหรับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ และคลิปการสอน จากสภาพปัญหาเนื่องด้วยการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมหนึ่งรหัสวิชาส21101 ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์จากสภาพปัญหา จากการสังเกตและสอบถาม และสัมภาษณ์นักเรียน พบได้ว่า นักเรียนที่เรียนในรายวิชาสังคมศึกษา ยังมีนักเรียนบางส่วนยังขาดความกระตือรือร้น และขาดทักษะในการคิดวิเคราะห์ และยังไม่ค่อยเข้าใจในเนื้อหาบางส่วน จึงทำให้นักเรียนไม่สามารถตอบคำถาม หรือคิดวิเคราะห์คำถามจากกิจกรรมที่ครูให้ทำหรือตอบคำถามจากที่ครูสอบถามได้ ด้วยเหตุดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงได้คิดวิธีการแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อนำมาปรับปรุงในรายวิชาสังคมศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาวิชามากขึ้น ส่วนในแนวทางการแก้ปัญหาจากปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าได้ศึกษาการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา และนำวิธีการสอนที่เหมาะสมกับผู้เรียน ที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้เกิด ความเข้าใจมากขึ้น และก็สามารถวิเคราะห์เนื้อหาในรายวิชาได้อย่างถูกต้อง ที่สำคัญยังสามารถส่งเสริมให้นักเรียนได้กล้าคิดในการแก้ปัญหา และมีการคิดอย่างสร้างสรรค์ จากเทคนิคการสอนในรูปแบบกิจกรรมกลุ่ม มีการให้ผู้เรียนได้ฝึกการอธิบาย การคิดวิเคราะห์ และร่วมกันระดมสมอง เพื่อฝึกการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง รู้จักการแก้ปัญหา ลงมือปฏิบัติจริง ได้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน สามารถทำให้นักเรียนกล้าแสดงออก กล้าตัดสินใจในทางความคิด และสามารถแก้ปัญหาจนนำไปสู่การพัฒนาการที่เรียนรู้ที่ดี มีทักษะในการคิดวิเคราะห์อย่างมีประสิทธิภาพ จากการวิธีการสอนแบบกิจกรรมกลุ่ม โดยข้าพเจ้าใช้กระบวนการแบบ Active Learning ในการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นกระบวนการคิด และก็เป็นการฝึกให้นักเรียนในการวิเคราะห์และลงมือปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง จึงให้ทำให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจในรายวิชามากขึ้น และทำให้ผู้เรียนมีทักษะทางด้านความคิด และก็มีความคิดที่ริเริ่มสร้างสรรค์ทำให้เป็นที่ยอมรับของผู้อื่น สามารถกล้าแสดงออกและแก้ปัญหา และสามารถเรียนรู้ ปรับปรุงและพัฒนาไปจนบรรลุจุดมุ่งหมายได้ จากวิธีการดำเนินให้บรรลุผล ข้าพเจ้าได้นำวิธีการสอนแบบกิจกรรมกลุ่มโดยใช้กระบวนการ Active Learning มาใช้ในการแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ และก็มีความเข้าใจในรายวิชาสังคมหนึ่งมากขึ้น โดยนำวิธีการสอนแบบกิจกรรมกลุ่มและใช้กระบวนการ Active Learning ซึ่งมีวิธีดังนี้ ซึ่ง 1 ข้าพเจ้าได้สำรวจปัญหาพบว่านักเรียนยังขาดความรู้ความเข้าใจ ทักษะกระบวนการคิดในรายวิชาสังคม 2. ศึกษามาตรฐานตัวชี้วัดโครงการสอน เนื้อหาวิชาที่สอดคล้องกับรายวิชาสังคมเพื่อนำมาจัดกระบวนการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ในเนื้อหาบทเรียน แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น โดยใช้การเรียนการสอนแบบกิจกรรมกลุ่ม ควบคู่กับกระบวนการ Active Learning 3. ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้และนำมาแก้ไขปัญหา ปรับปรุงกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/9 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 4. นำวิธีการสอนแบบกิจกรรมกลุ่มโดยใช้กระบวนการ Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์กับผู้เรียน โดยเลือกเนื้อหารายวิชาที่สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน และก็ข้อ 5 นำวิธีการสอนแบบกิจกรรมกลุ่ม โดยใช้กระบวนการ Active Learning กับกลุ่มเป้าหมายก็คือนักเรียน1/9 9 นะคะ แล้วก็ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 6 ก็คือประเมินและก็สรุปผลพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยวิธีการสอนแบบกิจกรรมกลุ่มควบคู่กับกระบวนการ Active Learning จากผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็คือข้าพเจ้าเนี่ยได้นำวิธีการสอนแบบกิจกรรมกลุ่ม และก็ใช้กระบวนการ Active Learning นะคะ มาใช้ในการแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการคิดนะคะ คิดวิเคราะห์ และก็มีความเข้าใจในรายวิชาสังคมหนึ่งในรหัสวิชาส21101กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่1/9นะคะ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลลัพธ์ดังนี้นะคะ ก็คือจุดประสงค์ข้อที่1เนี่ย จุดประสงค์ข้อที่1เนี่ยก็คือนักเรียนสามารถอธิบายความหมายและประเภทของหลักธรรมในกรอบอริยสัจสี่ได้ ผลลัพธ์จากที่ได้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/9มีความรู้ความเข้าใจและก็อธิบายประเภทของหลักธรรมในอริยสัจสี่ได้อย่างถูกต้อง ผ่านเกณฑ์ร้อยละ70ขึ้นไปจำนวน 30 คนคิดเป็นร้อยละ100นะคะ ส่วนจุดประสงค์ข้อที่2เนี่ยวิเคราะห์คุณค่าของหลักธรรมในกรอบอริยสัจสี่ได้อย่างมีเหตุผล จากผลลัพธ์นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/9นะคะ สามารถร่วมกันทำกิจกรรมกลุ่มกับเพื่อนๆได้ก็โดยการช่วยกันวิเคราะห์คุณค่าของหลักธรรม ในกรอบอริยสัจสี่ได้อย่างมีเหตุผล แล้วก็คุณครูก็ให้นักเรียนเนี่ยได้ช่วยกันสืบค้นข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ เพื่อนำมาคิดวิเคราะห์ให้สอดคล้องกับองค์ประกอบอริยสัจสี่นะคะ แล้วก็สมาชิกในกลุ่มเนี่ยก็สามารถ สมาชิกในกลุ่มเนี่ยก็ช่วยกัน สืบค้นข้อมูลนะคะในการทำกิจกรรมอย่างสนใจ แล้วก็ จากการสังเกตพฤติกรรมการทำงานของนักเรียนนะคะ ก็พบว่า จากการพฤติกรรมสังเกตพฤติกรรมนะคะ แล้วก็การนำเสนอ ผลงานของนักเรียนนะคะ ของแต่ละกลุ่มก็พบว่าผ่านเกณฑ์ร้อยละ80จำนวน30คน คิดเป็นร้อยละ100นะคะ ส่วนจุดประสงค์ข้อที่3นะคะมี นักเรียนมีความใฝ่เรียนรู้และก็มุ่งมั่นในการทำงาน ผลปรากฏว่า นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/9นะคะ มีการใฝ่รู้ใฝ่เรียนและก็มุ่งมั่นในการทำงาน ร่วมกิจกรรมในคาบเป็นอย่างดีนะคะ จากการประเมินคุณและลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งมีนักเรียนอยู่ในระดับดีเนี่ยนะคะ ขึ้น ระดับดีขึ้นไปจำนวน30คนนะคะคิดเป็นร้อยละ100นะคะ จากการสรุป สรุปได้ว่าจากการที่ข้าพเจ้าได้นำวิธีการสอนแบบกิจกรรมกลุ่มนะคะ โดยใช้กระบวนการ Active Learning มาออกแบบการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา 1 รหัสวิชาส21101 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 หลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ เรื่องอริยสัจสี่ทำให้นักเรียนเนี่ยได้มีการพัฒนาทักษะทางด้านความคิดนะคะ แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจในรายวิชามากขึ้น สามารถไปนำไปพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้นะคะ แล้วก็พบว่าการทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกับกระบวนการ Active Learning ทำให้ผู้เรียนมีความเข้าใจและก็ฝึกทักษะการคิดได้นะคะ สามารถนำไปใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ส่วนที่ข้าพเจ้าพัฒนาต่อไปก็คือนำกระบวนการเรียนการสอนที่หลากหลายมาพัฒนาก็คือเทคนิคการสอนต่าง สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอขอบคุณค่ะ